สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับหัวข้อที่ว่าเขาคนนี้อะค่ะ คิดถึงคุณนะคะ แต่คุณอะ ไม่คิดถึงเขาแล้วอะคุณ move on ได้แล้ว อารมณ์แบบนั้นเลยค่ะ ถ้าคุณอยู่ในอารมณ์แบบนี้ ดูคลิปนี้แม่หมอต่อได้เลย ไม่ใช่random นะคะ แต่ว่าเป็นการเลือกการ์ด3กอง 3 ตัวเลือกนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วย แล้วเชื่อมั่นในการ์ดในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอ นับแต่นี้ที่เรากำลังจะดูดวงกับแม่หมอเลยนะคะ แล้ว เลือกการ์ดต่อหน้าได้เลยนะคะ มาค่ะ การ์ดใบที่1ค่ะ คนคนนี้ค่ะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ เขาคิดถึงคุณนะ แต่คุณนะไม่ต้องการเขาแล้ว ใบที่1ค่ะ เขาคิดถึงคุณนะ คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ใบที่2ชอบไหมชอบเลือกเลย เขาคิดถึงคุณ แต่คุณ move on ได้แล้วอะชอบเลือกเลยค่ะ3ค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่มได้นะคะ แม่หมอคันไม้คันมือไม่ใช่ไม่เกี่ยว การ์ดใบที่1เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เขาคิดถึงคุณหรือ โอ้ my god กองนี้คิดถึงมากมายค่ะ คิดถึงคลั่งรัก อยากกอด อยากเจอ อยากอยู่ใกล้ อยากมาหาเหลือเกินนะจ๊ะ แต่ก็ได้แค่คิด หรือแบบไม่กล้าเสี่ยงอะไรแบบนี้ เขาอยากคุยกับคุณมากๆ เขาอยากบอกให้คุณได้รู้นะคะ บอกตรงนี้โทรก็ได้สื่อโซเชียลอะไรสักอย่างที่เขา และคุณจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เขาอยากเสี่ยงที่จะมาหรือจะคุยกับคุณมากๆนะคะ เป็นการเสี่ยงที่เขากลัวคุณนั่นแหละ ไม่ แบบ say no อะค่ะว่าคุณจะไม่ say yes อะไรแบบนี้เขามีความกลัวมากๆ แล้วอยากคุยอยากเจออยากมาหามากๆเลยค่ะ โอเค เปิดรับพลังงานดีๆสำหรับชาวกองที่1ไปด้วยนะจ๊ะ แม่หมอลืมเลย ตอนแรกอะแม่หมอจะสั่งทำนะคะ เดี๋ยวก็รอดูก่อน แต่ว่าอันนี้มันเป็น คำที่แม่หมอจดขึ้นมาเองทุกๆใบ อันนี้ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เป็นการ์ดนะคะ นี่นะคะ เขาอยากอะไร อยากบอก อยากสื่ออะไรคะ ผ่านแม่หมอนะคะ อยากให้คุณรู้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู 6 ข้อความแล้วกันเนาะ เลข6 เลขความรัก อ่ะ อย่าทิ้งกันไปนะ อุ้ย มันเป็นแบบกับหัวค่ะ โอเค แม่หมออ่านแทนเนาะ อย่าทิ้งกันไปนะเธอ คืนนี้อย่าลืมฝันถึงเราด้วยนะเธอ ขอโทษนะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ นี่ไง หึงเธอนะ นะคะ หึงนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็สบายดีไหม กี่ใบแล้วโอเค อีกใบนึง อยากกอดจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ที่แม่หมอบอกไปแล้วนะคะ ว่าเขาคลั่งรักคุณมากเลย พอสมควรที่แบบ โอ้ my god อยากมาอยากเจออะไรอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าตรงคุณจะรอดูไปก่อนก็ได้ ว่าคนคนนี้คิดแบบนั้นอย่างที่แม่หมอพูดจริงหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ชาวกองที่2การ์ดใบนี้ค่ะ คนคนนี้ที่คุณนึกถึง เขาคิดถึงคุณแทบบ้าเลย แต่คุณไม่ต้องการเขาแล้ว ประมาณนั้นหรือเปล่าคะ คนคนนี้เคยช่วยเหลือหน้าที่การงานการเงินคุณมากๆพอสมควร เขามีฐานะมากๆพอสมควร ถ้ามันตรงกับคุณ คุณจะว้าวว่ามันเป็นใคร ว่าเขาคนนั้นคือใคร อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ระวังนะ ระวังตัวมากๆ เขารู้ตัวว่าคุณอะ say no เขาแน่เลย เขาก็รอนับวันเวลาค่ะ นับถอยหลังเลยว่าจะได้เจอ จะได้คุยกับคุณเมื่อไหร่ จะได้มาหาคุณตอนไหน อะไรแบบนี้ อันนี้อาจจะได้แค่คิดอะ เพราะเขาระวังตัวน่าดูเลยค่ะ เขาคิดนะ ที่อยากจะช่วยเหลือ อยาก support อยากให้ แต่เขาก็ระวังตัวพอสมควร ไม่รู้ว่าคุณมีใครแล้วหรือยัง ไม่รู้ว่าคุณจะ say yes หรือ say no กับเขา เดี๋ยวเราดูการ์ดข้อความค่ะ กินข้าวกันนะเธอ เราชอบเวลาที่เราอยู่กับเธอจังเลย เหนื่อยไหม คนดีมีที่เป็นแฟนอะไรแบบเนี้ย อยู่ไหนคะเนี่ย ไปแล้วค่ะนอกเรื่อง จับมือกันไว้จนแก่นะจ๊ะ ข้อความนึงค่ะ ไปเที่ยวกันเถอะมันก็เป็นข้อความ เป็นความหมายดีๆอะค่ะ ที่เขาอยากจะบอกกับคุณผ่านแม่หมอไปนะคะ อันเนี้ยอย่างที่บอกว่าใครไม่เชื่อก็กดข้ามผ่านไปได้เลย เรามาดูกันขำๆอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นการ์ดข้อความอะค่ะ อ่ะ เริ่มค่ะ การ์ดใบที่3กองสุดท้ายแล้วค่ะ เขาคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เขาอะคิดถึงคุณมากมาย คลั่งรักคุณเหลือเกิน แต่คุณอะ no ค่ะ move on ได้แล้วอะไรแบบนี้ ก่อนหน้านี้ คุณหรือเขาอะเคยมีตัวเลือกกันนะ เคยมีตัวเลือกคือหมายความที่ว่าเคยมีคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องราวของคุณสองคนนะคะ มันมีตัวเลือกเกิดขึ้นนู่นนี่นั่น นะคะ มากๆ และในใจเขาตอนเนี้ยอยากให้คุณเลือกว่าคุณต้องการอะไร เขาจะทำให้คุณทุกเรื่องทุกอย่างเลยที่คุณต้องการที่คุณอยากได้ เขาจะหาให้คุณแล้วกลับเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณเร็วๆนี้ กองที่3ดีสุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดข้อความค่ะ ว่าเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย แต่คุณน่ะไม่คิดถึงแล้วว่าไม่อยากได้กลับคืนแล้วอะแต่อยากกลับอะแล้วหรือตื้อเท่านั้นน่ะที่ครองโลกแม่หมอว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ชอบกองที่3อ่ะอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะเธอ ดูหนังกันไหมเป็นแบบกลับหัวนะคะ จะมองไม่เห็นกินข้าวกับอะไร สบายดีไหมเธอ อยากกอดจังเลย เป็นห่วงเสมอนะ โอเคค่ะ จบไปค่ะ สำหรับใครที่ได้ไพ่ดีการ์ดดีเปิดรับพลังงานดีๆให้ทุกคนเชื่อมั่นตัวแม่หมอด้วยนะคะว่าเขาคนนี้จะเป็นประมาณแบบนี้หรือเปล่าในช่วงนี้เขาคนนี้ยังคิดถึงคุณนะคะแต่คุณน่ะไม่ต้องการเขาแล้วคุณ no comment คุณ no ไม่อะไรเลย สำหรับกับเขาคนนี้แต่เขาอะจะพยายามตื้อนะ มากๆนะคะโดยเฉพาะชาวกองที่3นะคะที่อยากมาเจออยากเซอร์ไพรส์อยากซื้อของมาให้อยากเข้ามาเติมเต็มหรือถ้ามันเป็นรักเก่าอ่ะเขาก็อยากให้คุณนะคะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเชื่อมั่นเขาอีกครั้งหนึ่งเปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะก่อนไปนะคะอย่าลืมค่ะกด รับพลังงานดีๆ ใต้คลิปไปด้วย กดไลค์ and แชร์ให้แม่หมอ และกดติดตามเพจให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ